ครับ สวัสดีครับ จากร้านโชคทวีแทรกเตอร์อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มีทางร้านมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวยันม่านะครับ รุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที แมนยู นะครับผม ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ดูสภาพนะครับ พื้นยางอย่างสวยเลยครับ อ่า ดูนะครับ เบาะสวยครับผม อ่า ดู control นะครับ แน่นนะครับผม โอ้แน่นมากครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ดูสภาพโดยรวมสวยนะครับ หลังคาไม่มีแตกนะครับผม ยางใช้ยางใช้ได้ในนานนานๆเลยครับ ยาวๆเลย ดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังสวยนะครับผม ฝาไฮก็ไม่มีถอดนะครับ พี ที โอ ก็ไม่มีแกะนะครับผม เผารอด้วยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ดูรูใส่สลักครับ สวยมากครับผม ถอยได้ไปอ่าดูอ่านะครับ สวยมากผม อันนี้ ดูโดยรวมครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม สนใจติดต่อโทรมาสอบถามได้รายละเอียดได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ